วัสดีครับ สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะ อ่า วันนี้น้องเฟสนะคะ จะมาอะไรลูก
เก็บโจ้กลับบ้าน
คุณพี่โชคกลับบ้านครับ รู้สึกยังไงครับ จะได้ขึ้นพี่โชค
เต่ง
ตื่นเต้นดีใจไหมลูก รักพี่โชคไหม ความรักความผูกพันนะคะ ของคนกับช้างนะคะ เฟตตี้นะคะ อยู่กับพี่มีโชคนะคะ ตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เต้ยนะคะ พี่กับน้องนะคะ ต่างสายพันธุ์นะคะ ไม่รู้ว่ามีโชคจะจำน้องได้ไหมนะคะ มีโชคตัวตึงมากเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนจะตกมันนะคะ อาการไม่ค่อยดีนะคะ ฝากช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แม่ๆจ๋า อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ฝากพ่อมีโชคของเราด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ควานน้อยของเราด้วยนะจ๊ะ เมื่อคืนหนูก็นอนป่านะคะ นอนป่าเที่ยวป่าหญ้าเยอะนะคะ อาหารสมบูรณ์นะคะ อยู่ป่านะคะ ก็เปลี่ยนผัดกันนะคะ เพราะว่าหลักนะคะ หลักแฉะนะคะ หลักแฉะแล้วก็เราก็อยากให้หลักแห้งบ้าง เราก็เลยมาผูกป่าสลับกันนะคะ ในแต่ละวันนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ เชื้อนะคะ มากับฝนนะคะ เดี๋ยวน้องไม่สบายนะคะช้างไม่สบายนี่คือโอ้โหทำใจยากเลยนะคะ ไม่เหมือนคนนะคะ แม่แม่กินยาแป๊บๆหาย ช้างบางเชือกกินยาไม่ได้เลย ฉีดยาไม่ได้เลยนะคะ อ่า ต้องเซฟนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้คืออันตรายมากๆนะคะ โรคเยอะนะคะ ไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนนะคะ สมัยแต่ก่อน โอเคกว่านะคะ ตามเทคโนโลยีอะค่ะ ทุกวันนี้ อ้วนมากอยู่ป่าวันเดียว พ่อเจก็จะไปทำความสะอาดนะคะ อ่า ปัดหลังออกให้ได้ขึ้นก่อนนะคะ ดีก็จะพา มีโชคนะคะ ไปอาบน้ำกินน้ำนะคะ แล้วก็มาล่ามป่าต่อนะคะ ตอนนี้กินกอไผ่อยู่นะคะ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ อับเอ้าด้วยนะคะ ฝนมาแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพี่มีโชคเล่นน้ำกันนะคะ แม่แม่พี่พี่จ๋า ตอนนี้นะคะ พ่อมีโชคของเรานะคะ ก็กำลังเดินนะคะ ไปเล่นน้ำนะคะ ที่สระนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ หลังจากไปอยู่ป่านะคะ ทั้งคืนนะคะ ก็ถึงเวลา อ่าสายๆนะคะ พ่อควานก็จะพาพ่อมีโชคมากินน้ำนะคะ กินเสร็จก็จะไปล่ามป่าต่อนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ สถานที่ที่บ้านนะคะ แฉะนะคะ อ่า ฝนตกนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ไม่มีเวลาแห้งเลยนะคะ เนี่ยแดดมาก็ครึ้มมาอีกแล้วนะคะ แม่แม่จ๋า แต่ละวันนะคะ น้องเฟตตี้ก็ไม่ขึ้นนะคะ เชือกอื่นก็ไม่ขึ้นนะคะ ด้วยความรักความผูกพันนะคะ เขาอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ เชือกอื่นให้ขึ้นพี่พรพี่มิ้นไม่ขึ้นนะคะ จะขึ้นพี่มีโชคอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่รู้ว่าถูกชะตาหรือว่ารักกันแบบไหนนะคะ เต้ยเลี้ยงพ่อมีโชคมานะคะ ตั้งแต่ยังไม่มีน้องเฟตตี้เลยนะคะ ตอนท้องก็ยัง เก็บขยะยังอยู่กับพ่อมีโชคอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็เพราะสาเหตุนี้ก็น่าจะใช่นะคะ สายเลือดนะคะ ความผูกพันนะคะ พี่น้องต่างสายพันธุ์นะคะ เฟตตี้ พี่มีโชคของเราถึงสระน้ำแล้วนะคะ กำลังกินน้ำนะคะ แม่แม่จ๋า กินน้ำอาบน้ำนะคะ แล้วก็ไปล่ามป่าต่อนะคะ มีโชคเป็นช้างที่ไม่เลือกน้ำนะคะ แม่แม่คือเห็นตรงไหนกินได้ตลอดนะคะ บางเชือกนะคะ จะไม่กินน้ำสระนะคะ หรือว่าเลือกน้ำแบบถ้าไม่เป็นน้ำจากสายยาง หรือว่าน้ำเราตักมาให้นะคะ บางเชือกก็จะไม่กินเลยนะคะ แต่ส่วนพ่อมีโชคนะคะ ไม่เลือกนะคะหญ้า น้ำไม่เลือกนะคะโอ้ยมุดมุดมุด เล่นน้ำก่อนครับแม่แม่ครับคลายร้อนนะคะแม่แม่ ไปอยู่ป่าก็จะตัวแดงๆหน่อยนะคะ ไม่ตัวดำเหมือนอยู่บ้านนะคะ ตัวแดง ผมอาบน้ำหล่อแล้วนะคะ ก็เออให้โชว์จูนะ โชว์จูโชว์ห้าขานะคะ เก็บขาที่ห้าดิลูก ผมมีดีให้โชว์นะแม่ จะเก็บไปทำไม อ้อนสาวๆสักหน่อยนะ อ่า พี่อ้วน อ้วนครับ ดมดูนะคะ ได้กลิ่นสาวๆนะคะ ดมดูนะคะ ไป เราก็จะเอามีโชคนะคะ ไปล่ามป่าต่อนะคะ แม่ๆเอามา อาบน้ำกินน้ำนะคะ ช่วงเย็นนะคะพ่อเจนะคะ ก็จะพาเข้าบ้านนะคะ วันนี้พาเข้าบ้านนะคะ